ดังนั้นถ้าเราพิจารณาเรื่องตายบ่อยๆมันก็ดีดีนะ เรื่องปัญหาต่างๆทั้งโลกเนี่ยมันจะเบาบางลง ความอิจฉาความริษยาความแข่งดีความเบียดเบียนกันมันจะหมดไปเยอะมาก เพราะถ้าเราพิจารณามรณสติเนี่ย เย็นนี้เราจะตาย อย่างอื่นก็จะหมดราคาไปหมดนะ ถ้าทุกคนทราบแน่นอนว่าเย็นนี้ตาย ทุกคนคงจะฝึกฝึกปรารภความเพียรน่าดู คงนั่งสมาธิกันทั้งวันน่ะรอเวลาเย็นนะ เย็นนี้จะตายแล้วเอาไงนั่นเนี่ย นะคงคิดนะ แล้วก็พยายามหยุดภพหยุดชาติเร่งความเพียร กันแบบไม่ละเว้นความเพียรแม้สักวินาทีเลยล่ะแต่ทีนี้พอเราขาดการพิจารณาตรงนี้มันก็เลยคิดว่าชีวิตยังอยู่อีกนาน นะ พระองค์ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่ยังมัวเมาในชีวิต มัวเมาว่ายังเป็นหนุ่มอยู่ยังเป็นสาวอยู่มัวเมาว่ายังไม่มีโรคภัย